อยากสมัคร mall ทำยังไงดีต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง คือแบบมันเป็นคำถามที่เจอเยอะมากๆต้องบอกแบบนี้ค่ะ ขอพูดเป็น2มุม มุมแรกนะคะ คือตัวแทนจำหน่ายใครค่ะ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายขายแบรนด์สินค้าคนอื่น อยากเปิดร้าน mall อยากที่จะได้เปรียบในเรื่องของความน่าเชื่อถือ สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ โดยใช้เอกสารต้องเป็นเอกสารที่ออกจากบริษัทนะคะ และเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะ เพื่อจะการันตีว่าของแท้แน่นอนนะคะสำหรับเจ้าของแบรนด์นะคะ ในฝั่งของเจ้าของแบรนด์เนี่ย ใครที่อยากจะเปิดต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเอกสารจดเครื่องหมายการค้า เพื่อจะยืนยันว่าเครื่องหมายการค้าแบรนด์นี้มันเป็นของบริษัทคุณจริงๆนะคะ ในการสมัคร และเมื่อสมัครค่ะ เขาจะให้จ่ายเงิน ซึ่งอันนี้ขอแจ้งก่อนนะคะว่าประมาณ 2-3 หมื่นบอกเป็นกว้างๆ เพราะว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต ซึ่งเมื่อเราจ่ายไปนะคะ เราจะได้คืนมาเป็นค่าโฆษณาค่ะ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเสียให้เขา 2,000 อ่ะแต่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนไปก่อน นอกนั้นอ่ะเขาจะคืนกลับมาให้เราเป็นค่าโฆษณา ใครนะคะที่อยากจะเปิดร้าน mall นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครร้าน mall ได้เลยนะคะ โดยใช้เอกสาร2ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งเป็นแนวทางที่แนะนำเหมือนกันนะ แต่ระวังนิดนึงค่ะ เพราะค่าธรรมเนียมจะสูงกว่าร้านปกติ ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็อย่าลืมสมัครร้าน mall กันด้วยนะคะ